วันนี้ทางทีมงานเขาบอกว่า ให้ผมกับพี่มาเล่นหมากรุกกันหน่อย
อ่า
เพราะคนเขาจะคิดว่าเราสองคนเนี่ย เฉือนกันตลอดขบกันตลอดมีปัญหากันตลอด
อ่า
แล้วเนี่ยเอาเกมหมากรุกมาวัดกลยุทธ์กันหน่อยว่า
โอเค
เราสองคนมันเป็นยังไงกันบ้าง
ได้ได้
นะพี่นะในฐานะที่พี่มาเยือน ให้เกียรติพี่ก่อนเลยครับ
โอเคผมเริ่มด้วยการบุกไปที่เม็ดก่อน
ผมก็ต้องตามดิพี่
อือหือ
โอเค
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อืม
สำหรับผมนะ
อ่า
ผมจะไม่เดินเบี้ยถ้าไม่จำเป็นผมขอ
เฮ้ย
อืม <laughs>
เอางั้นเลยเหรอ แต่ผมเชื่อมั่นในทหารของผมพี่
อืม
ผมขอกินก่อนแล้วกันนะพี่นะ โอเค มาถึงตอนนี้ เป็นเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่อยู่ในวงการมวยอยากรู้
ครับ
และตัวผมเองก็อยากรู้พี่
อ่า
เพราะว่าเราจริงๆแล้วไม่เคยคุยกันจริงๆไม่เคยเปิดอกไม่เคยเปิดใจกันเลยที่ผ่านมาก็ในฐานะของลูกหลานวงการมวยเหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ใช่ใช่
มันเหลือกันอยู่แค่นี้แหละคือพี่กับผมแล้ว
ใช่
ไม่มีใครมากกว่านี้แล้ว
ใช่
คำถามที่ผมอยากรู้ที่สุดเลย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย พี่กับผมมันโกรธอะไรกันวะพี่
จริงๆแล้วพี่เดียกับโบ๊ทเนี่ย เราส่วนตัวเราจะรู้กันนะเพราะผมก็พี่เดียเองก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกับโบ๊ทอะเจอหน้าก็ทักทายกัน
ครับ น้อยมาก
น้อยมากน้อยมากก็คือส่วนใหญ่แล้วก็ด้วยความที่อายุคงจะห่างกันคงจะคนละรุ่นนะ แล้วก็ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่จะทำให้เหมือนกับว่าเรา ดูแล้วคนนอกดูโกรธกันคือ การ อยู่ในธุรกิจเดียวกัน
ครับ
ตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว
อืม
แล้วก็บางทีมันมี ออกจะเถียงกันบ้างมีอะไรที่กลายเป็นว่ารุ่นลูกก็ต้องสานต่อป่ะ
ครับ
เออก็กลายเป็นมันก็หยิบยกขึ้นมา
อืม
เวลามีข่าวออกมาเราก็อินไปกับข่าวกลายเป็นเราก็ต้องไปเดือดกับข่าวด้วย
อืม ครับ
อาจจะเป็นทรงนั้นที่มองถือว่าคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่คุยกันเลย
อืม อืม
อะไรประมาณนี้มากกว่า
คือถ้าเกิดย้อนเวลากลับไป10 ปีที่แล้วภาพในวันเนี้ย
อืม
มันเป็นไปได้ยากมาก
ใช่ใช่ใช่
คือถามว่ามันถ้าในความคิดผมอะผมไม่เคยมีความคิดนี้เลยว่าวันหนึ่งจะได้มานั่งอย่างนี้
<laughs>
แล้วมานั่งคุยกับพี่
อ่า
มานั่งแบบทำรายการกับพี่ไม่มีภาพความคิดนี้เลยไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเดียร์
อ่า
เกียรติเพชรจะเป็นแขกของรายการ ยินดีแมนทอล์กไม่เคยคิดเลย แต่ว่าถ้าเกิดถามตัวผมเองนะพี่นะคุยกับแบบเปิดอกกันเลยนะว่าผมรู้สึกว่า โดยส่วนตัวผมกับพี่ผมไม่เคยรู้สึกโกรธพี่หรือไม่เคยรู้สึกเกลียดพี่นะ
อ่า อ่า
ผมแค่รู้สึกว่า มันเดินไปตามวิถีที่ ผู้ใหญ่เขาวางไว้ให้ทำพี่ก็จะเข้าหมายไหม
ใช่ใช่ เข้าใจเข้าใจ
คือวันหนึ่งผมไม่รู้หรอกว่า อาชุนกับเสี่ยเน้าเนี่ยเขาจะเคืองอะไรกัน
อ่า
พี่เดียผมก็เชื่อว่าลึกๆแล้วก็ไม่รู้
ใช่
ว่าเขาจะมีปัญหาอะไรกันในใจแต่ว่าในฐานะลูกในเมื่อพ่อเคืองกันแล้วก็กลายเป็นว่าลูกก็ต้องแบบเล่นตามบทไปด้วย
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
แบบนั้นไหมพี่
ใช่พี่ดิคิดว่าอย่างนั้นแหละเพราะว่าหนึ่งอ่ะเวลาสมมติมีปัญหาอะไรกันไม่รู้
ครับ
เราได้ยินจากพ่อเราพูด
ใช่ใช่
เราต้องอือปะ
ต้องได้ยินอยู่แล้ว
เออได้ยินเนี่ยเราก็ต้องอือไปด้วยอ่ะเฮ้ยมันต้องอย่างนี้อ้าวเราต้องเดินไปตามเนี้ย
เออ เออเออ
ในเมื่อบทบาทมันมาอย่างนี้แล้วเราก็ต้องไปอย่างนี้เหมือนกัน
ทั้งที่ความเป็นจริงนะพี่เอาความเป็นจริงนะความทรงจำของผมนะ
กลายเป็น เออ
ระหว่างผมกับอาชุนเนี่ย
เออ
ผมจำได้เลยว่าเสื้อฟุตบอลตัวแรก
ใช่พี่เดียก็จำได้
เสื้อฟุตบอลตัวแรกในชีวิตของผมนะอาชุนเป็นคนซื้อให้
อ่า รู้ป่ะทีมอะไร
นิวคาสเซิล
ใช่
นิวคาสเซิลคือเสื้อฟุตบอลตัวแรกที่อาชุนไปอังกฤษแล้วซื้อกลับมาฝาก
<laughs> อ่าอ่า
ผมยังจำได้เลยว่านั่นคือความทรงจำของผมแต่พอหลังจากนั้นผมไม่รู้แล้ว
อ่าใช่ เออฮะ
เพราะว่าผมเองกับพี่เดียเองก็ห่างกันโอ้เป็น10 ปี
ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่พี่เดียโตกว่าผมเยอะมาก
ใช่ ใช่
เรียกว่าอาจจะคนละรุ่นแต่ว่าด้วยความเป็นลูกหลานวงการมวยเหมือนกันเนี่ยมันก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่มันห่างเหินกันไป
ใช่ ใช่
ช่วงนั้นพี่มีความรู้สึกยังไงแบบในความรู้สึกของพี่เอง
คือเรื่องขัดแย้งก็แน่นอนมันมาจากรุ่นพ่ออยู่แล้วแต่ส่วนวิธีทางเดินอ่ะมันก็ต้องเดินในมุมของตามพ่อ
อินไหมพี่ช่วงนั้นพี่อินไหม
มัน ไม่อินก็ต้องอินเพราะข่าว
ผมเองก็เหมือนกันเออ
มันบีบให้เราต้องอินอ่ะเฮ้ยบางทีเฮ้ยมันจะมาด่าอะไรเราวะเราคิดอย่างเงี้ยพูดแบบด่าเฮ้ยมันด่าอะไรกูวะอะไรเงี้ยเออมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องอินไปกับรุ่นใหญ่เขาด้วยกลายเป็นการเดินก็เจอหน้ากันก็เหมือนยิ้มให้กันทักทายกันแต่ที่จริงแล้วก็ต่างคนต่างเอ้ย
อืม เออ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  เออ เออเออ อืม อืม
ก็ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย
อืม คือถ้าเกิดเป็นผมนะ10 ปีที่แล้วนะผมเจอหน้าพี่นะ ผมก็รู้สึกว่า ทำตัวไม่ถูก
เออเหมือนกันอย่าทักกันดีกว่ากูเลี่ยงหน่อยดีกว่าไหม
นั่งคนละโต๊ะดีกว่า
เออเออนั่งคนละโต๊ะดีกว่า
คือไม่รู้จะคุยอะไรกันด้วยหนึ่ง
ใช่ใช่
สองไม่รู้จะ ปั้นหน้ายังไงเพราะในใจเรารู้กันอยู่แล้วว่า
อ่าฮะ
มันต้องเป็นตามบทนี้
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่รู้ว่าบทนี้มันจะจบเมื่อไหร่
ใช่
ผมเองนะพี่ผมเล่าพี่ฟังอย่างนี้ตอนนั้นเนี่ยผมเองก็ด้วยความที่เป็นเด็ก
อ่าฮะ
เราก็มีความมุทะลุ ในมุมมองของผมนะ
ใช่ อ่าฮะ
ผมเป็นคนหนึ่งที่แหละผมยอมรับสภาพตัวเองเลยนะถ้ามองย้อนกลับไปของผมใน10 ปีที่แล้วเนี่ย มุทะลุ ไม่ยอม
อืม
แล้วก็งัดเขาไปเรื่อย ไม่รู้รุ่นไม่รู้อะไรคือเลอะเทอะไปหมด
อ่าฮะ
ด้วยความที่ เราก็ฟังมาเยอะแล้วก็อินกับมันนะพี่
อ่าเข้าใจเข้าใจอ่า
เข้าใจไหม แล้ววันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ มันไม่เหมือนวันนี้ผมรับประกันได้เลยมันไม่เหมือนวันนี้วันที่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดมวยเกียรติเพชรกับเพชรยินดีต่อยเมื่อไหร่เนี่ย แม่งคือแพ้ไม่ได้ พี่มีความรู้สึกไหมป่ะ
<laughs> ใช่
เพราะอะไรพี่มันเป็นเพราะอะไรพี่
มัน พี่เด็กคิดว่านะก็อย่างที่เราบอกอะวิถีมันขีดให้เราต้องเดินอย่างนี้ละ
เออ
รุ่นเก่าเขาขีดให้เราต้องเดินอย่างนี้เมื่อก่อนพี่จำได้เลย
เออเออ
สะเก็ดดาวต่อยกับน้องโอ๋
ครับ
ตอนนั้นที่พี่เดียเดือดมากสุดเลยพี่เดียดูสะเก็ดดาวชนะ
เออ ครับ
แล้วมันชิงยอดมวย
แล้วมันชิงยอดมวย
นั่นแหละ
ชิงยอดมวย
เชื่อป่ะวันนั้น
เออ
มวยพอตัดสินแพ้เสร็จพี่เดียเตะถังน้ำลอยเลย
เออเออ
ทางสนามมวยลุมพินีจะข้ามห้ามพี่เดียเข้าด้วย
ครับ
เมื่อก่อนพี่เดียก็มุทะลุเหมือนกันมันอินอะมันอิน
ครับครับช่วงเวลานั้นนะพี่นะเออ
มันอินจริงๆมันอะไรวะ
เลือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
ใช่ใช่แล้วเราก็จะไม่ยอมอย่างเดียว
เออ
คิดดูเตะถังน้ำเลยจน
ครับ
สนามเขาจะห้ามเข้าอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าไงว่าท้ายสุดก็ยังเข้าได้อยู่เหมือนเดิม
อ่าอ่า
แล้วให้ย้อนไป
อืม
ไม่ต้องอะไรมากกลับไปดูคลิปนั้น
ครับ
กูทำไปได้ยังไงนะ นึกแล้วก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังเมื่อก่อนมาเตะถังน้ำปิวเลย
เออ เออ
ยังไม่ทัน พอรู้ประกาศคะแนนแพ้ถังน้ำก็ปิวแล้วอะ
เพราะเรามีความคาดหวังใช่ไหมแล้วมันก็อินกับตรง
ใช่ใช่ มันอินกับ
มันอินมันอินมันอิน
สถานการณ์ตรงนั้นอินกับสิ่งแวดล้อมณขณะนั้น
อืม ครับ
การแข่งขันกันตอนนั้นมันทุกอย่างเลย
ครับ
ประมาณเนี้ย
มันเหมือนกับแบบหลายๆเรื่องมันจริงๆถ้าเกิดถามณตอนนี้นะผมกลับตลก แล้วก็รู้สึก เออเว้ยแม่งกูคิดได้ขนาดนั้นจริงๆเหรอวะ ทั้งที่ความเป็นจริงนะพี่เอาความเป็นจริงเลยนะ
อ่า
ถ้าณวินาทีนะผมถามว่าเกียรติเพชรกับเพชรยินดี ไม่รู้จะแข่งกันไปทำไม
ใช่
เอาจริงๆนะอันนี้แบบถ้าเกิดคิดณตอนนี้เลยนะ
ใช่ อ่า
ชนะกันไป ได้อะไร
ใช่
จริงไหมพี่
เฮ้ยทำไมเมื่อก่อนเราไม่คิดอย่างนี้เนาะ
เออเอาถ้าเกิดตอนนี้มันคิดได้ไง
มันคิดได้
พอวันเวลามันผ่านไปอะพี่
ใช่
แล้วมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อันณวันนั้นวงการมวยไทยมันไม่เหมือนกับวงการมวยไทยในปัจจุบัน
ใช่
ณวันนั้นคือมันยังแบบโอ้โหมันยังมีผลประโยชน์เยอะ
เออ
มันยังมีรายได้เยอะมันยังแบบต้องแข่งขันกันมันต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าถ้าเกิดในวันนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดช่วยกันจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหมันจะดีกว่านี้ไหมวะพี่
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ทำไมตอนนั้นคิดไม่ได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหรือเป็นเพราะระบบที่ว่าทางสนามมันกำหนดมาอย่างเงี้ย
สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เลยนะผมไม่รู้นะผมไม่ได้ไปโทษเขานะหรือว่าอะไรนะ
นะฮะ
ผมรู้สึกว่า ผู้บริหารของสนามมวยเมื่อก่อนเนี่ยเขาบริหารเพื่อให้โปรโมเตอร์ขัดแย้งกัน
เออก็มีส่วน
มีไหมพี่
ใช่
ผมคิดว่าเขาต้องการให้แข่งกันตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่ซึ่งจริงๆเราไปโทษเขาไม่ได้นะเมื่อก่อน
อืม
เอาเป็นว่าพอสนามมีคำว่าประชุมโปรโมเตอร์
อืม
เฮ้ยขาดไม่ได้นะ
ถูกเรื่องใหญ่เลย
เรื่องใหญ่เลยลองขาดแล้วสมมติผมติดไปต่างประเทศเอาแล้วเอาแล้วเตรียมตัวแล้วกันสมมติได้ไตรมาสละสองนัดสามนัด
อืมอืม อืมอืม
โดนตัดไปหนึ่งแน่
อืม
ขนาดนั้นเลยสมัยนี้เหรอ จะขาดเมื่อไหร่ก็ได้ใครจะว่าวะ
เออ <laughs> เออเมื่อก่อนนี้คือถ้าเกิดเป็นเรื่องตัดโควต้านี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะ
เออ ใช่นักมวยโดนไล่ก็โดนตัดโควต้ามันเกี่ยวอะไรเออดูดิเมื่อก่อนทุกอย่าง
เออเออเออ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันกลายเป็นว่าสนามกำหนดแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบโอ้ทุกคนแบบ ต้องตื่นเต้นกับมัน
ใช่
แต่ใครจะมาคิดว่าณปัจจุบันนี้
อ่าฮะ
จากที่เมื่อก่อนพี่เดียจัด เกียรติเพชรจัด
ใช่
3 เดือน 3 นัดเพชรยินดีจัด3 เดือน
ใช่ อ่าสี่สี่สี่นะใช่
4 นัด แค่นี้
นะ
ใครจะมาคิดว่าทุกวันนี้เราจัดกันทุกอาทิตย์
ใช่
อาทิตย์ละ 2-3 นัด
<laughs> ใช่แล้ว
ถูกไหมพี่
เออเมื่อก่อนสิ่งหนึ่งที่พี่เดียจำได้เลยแล้วก็เราก็รู้สึกได้ว่าเมื่อก่อนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เสี่ยเน้าจัดมวยสากลบ่อยๆ
ครับครับ ครับ
พ่อพี่เดียก็จะไปต่างประเทศด้วยก็ดีไปต่างจังหวัดด้วยก็ดีทั้งพ่อทั้งแม่เลยไปเที่ยวกันต่างจังหวัด
ครับ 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 ครับ
ตอนนั้นสมมติเป็นวันที่เพชรยินดีจัดที่ลุมพินีใช่ไหมพี่ดีตามร้านอาหารภัตตาคารไออาต้าพาต้าตรงสยามเออก็ต้องไปกินกัน
อืม ครับ ครับ สยาม ครับ
ใครเป็นเจ้าภาพสมมติวันนั้นเพชรยินดีจัดเพชรยินดีต้องจ่ายอ่ะ
อืม อืม
อ่าแต่อาหารตอนนั้นก็จะมีนกพิราบ
ใช่
มีขาห่าน
เป็ดปักกิ่ง
อะไรประมาณเนี้ยพอเวลาวันพี่เดียจัด
ครับ
แล้วก็เป็นทางพี่เดียเป็นเจ้าภาพซึ่งจะเป็นอย่างนี้ตลอด
อืม ครับ
เนี่ยเบื้องหลังคนไม่รู้หรอก
ไม่รู้
จริงๆมีจุดนี้ด้วยนะ
คือจริงๆจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยถามว่าไม่ได้ทะเลาะกันนะ
ใช่
อาเชนอาชุน
อ่าก็อยู่ด้วยกันยังขำกันอยู่เลยนะเออเวลา
พ่อก็อยู่ด้วยกันตลอดนั่งกินข้าวด้วยกันตลอดแต่ผมถ้าเกิดณวันนี้นะผมกลับมานั่งคิดว่าจุดคอนฟ
ที่โบเบ้อ่ะ
lict จริงๆอ่ะมันเกิดจากการที่ มันมีคนที่สามคนที่สี่มันทำให้มันกลายเป็น ต้องแข่งกันนะพี่
ใช่
โดยส่วนตัวเองผมเชื่อว่าลึกๆแล้วสองคนไม่ได้มีอะไรกัน
ใช่ใช่
แต่พอคนนั้นมาพูดอย่างคนนี้พูดอย่างแล้วมันกลายเป็นว่าพอพูดไปพูดมาอินกับมัน
ใช่ เราอินกับมันนะ ใช่ใช่เราอินกับมัน
อินกับมัน
อินแล้วไปเดือดด้วยบางทีอ่าใช่
เพราะผมจำได้ถ้าเกิดในมุมมองผมความทรงจำผมนะ ถ้าในยุคที่ผมเริ่มทำงานแล้วเนี่ย เพชรดำต่อยกับสิงห์เนี่ยโอ้โหผมนี่แม่งแบบ จะเป็นจะตาย ไอ้เหี้ยนั่งเชื่อไหมพี่เชื่อไหมวันนี้ต่อยที่ราชดำเนินนะผมข
อ่า
อพี่เดียมาขออาชุนมานะมาต่อยที่รายการผมนะครั้งแรกอะ
ใช่ใช่ อ่าฮะอ่าฮะ
วันที่เพชรดำต่อยกับสิงห์วันนั้นอะ ผมยืนร้องไห้นะพี่ แค่ดีใจว่าชนะเกียรติเพชรพี่คิดดู
อ่า
อันนี้ไม่มีใครรู้
อ่า
ผมยืนร้องไห้กับนักมวยผมแบบยกสี่ผมแบบขอร้องเพชรดำว่ามึงทำให้กูทั้งที่ถ้าวันนี้ย้อนเวลากลับไปวันนั้นไอ้เหี้ยกูทำอะไรลงไปวะกูต้องจริงขนาดนั้นเลยวะหรือมันต้องอะไรขนาดนั้นเลยเขาเข้าใจไหมพี่แต่วันนั้นเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้เลย
เออ เข้าใจ เออ
ไม่ได้จริงๆระหว่างผมกับเกียรติเพชรหรือเพชรยินดีเกียรติเพชรมันเป็นเรื่องที่แบบมันมีศักดิ์ศรีอะไรก็ไม่รู้มันมีอะไรที่แบบไม่รู้ใครเป็นคนคิดด้วยนะคิดไปเองอ่ะ
อ่า อ่าใช่
คิดไปเองอ่ะ
มันอินไปเองจริงๆจริง
อินไปเองอินไปเอง
แล้วยิ่งแบบเราไปเสพข่าวเยอะโอ้โหยิ่งแล้วใหญ่นะ
ครับ ครับ
เมื่อก่อนมันมีแต่หนังสือพิมพ์นะเรายังบ้าได้เลยเออ
บ้าพี่เมื่อก่อนมีแค่มวยสยาม
ใช่เรายังบ้าได้เลยโอ้
แล้วมวยสยามก็พูดตรงๆอ่ะลูกน้องใครลูกน้องมัน
ใช่ใช่ใช่เรื่องจริงใช่
ถูกไหมลูกน้องเกียรติเพชรก็เขียนเชียร์เกียรติเพชรลูกน้องเพชรยินดีก็เขียนเชียร์เพชรยินดี
เออ เออ ใช่
มันก็มีความหมั่นไส้กันในตัวในเกมมันไปอ่ะถูกไหม
ใช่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 
มันก็กลายเป็นว่าไอ้ที่จะไปนั่งคิดตอนนี้แม่งอะไรกันวะ มันเป็นเรื่องตลกที่ ตลกร้ายพี่
ใช่
ตลกร้าย จนกระทั่งโควิดพอถึงโควิดก็ยังไม่ได้คุยกันนะ
<laughs> อ่าฮะ ใช่ยังไม่ได้คุยกันตอนช่วงที่น่าจะ ที่ว่าได้คุยกันจริงมีการเอามวยของพี่เดียวไปต่อยรังสิตอ่ะ
คือจริงๆเนี่ยพี่เดียผมมีความรู้สึกลึกๆไม่รู้ว่าถูกหรือผิดผมมีความรู้สึกว่าพี่เดียก็อยากจะทำงานกับผมนะ ในความรู้
ใช่ถ้าให้เลือกถ้าให้เลือกนะ
อืม
ถ้าให้เลือกกับ ทุกศึกทุกอะไรพี่เดียวว่า
ครับ
ยัง สำหรับเพชรยินดีกับเกียรติเพชรมันก็จะเป็นอะไรที่ยังเป็นทรงเดิมๆอยู่หมายความว่ามีรุ่นพ่อคอยกำหนดมาไว้
อืม ครับครับครับ
น่าจะคุยกันรู้เรื่องแล้วมันเป็นเหมือนกับ
ครับ
เขาเรียกเป็น legend ไหม
ครับ
คือแบบมันเป็นตำนานมาก่อนอยู่แล้วมันคือไม่รู้นะถ้าสำหรับพี่เดียที่ว่าพี่เดียจะคุยแล้วก็ต้องเป็นเพชรยินดีป่ะ
คือผมมีความรู้สึกว่าพี่เดียพยายามอยากจะแลกมวยกับผม
อือฮะ
แต่มันก็แลกเป็นช่วงๆ
ใช่ใช่ได้
ถูกไหม พอช่วงหนึ่งแลกกันได้เพิ่มสักพักหนึ่งมันต้องมีอะไรเหตุอะไรที่ทำให้ต้องห่างกันอีกแล้ว
อ่าฮะ ใช่ใช่
มันก็จะเป็นช่วงๆช่วงๆ
ใช่
โดยที่ผมก็มีความรู้สึกว่าพี่เดียอยากทำงานกับผมแต่พอถึงเวลาปุ๊บ ก็เนี่ยแหละพ่อก็บอกพอถึงเวลาพ่อเราสองคนนี่แหละ
เออ
ถึงเวลาอย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
ไอ้เขาว่าอย่างนั้นไม่ได้คือหมายความว่าไงรู้ไหม
เออ
สมมุติว่า ให้นักมวยไปคนหนึ่ง
อ่า
นะ
อ่า
ปึ๊บ แล้วอะไรกลับมา
เออ
มึงเขาให้อะไรมึงมา
เออเออเนี่ย
คำนี้ต้องมีถูกไหม
ใช่ แต่ถามว่าผมนะ
เออ
ผมไม่เคยคิดจริงๆนะพี่
เออพี่เดียก็ไม่รู้สึกว่าทำไมต้องเอาอะไรมาด้วยอ่ะในเมื่อเราให้ไปบางสิ่งบางอย่างอ่ะคิดแบบในมุมของพี่เดียให้ตัวนี้ไป
อ่า แล้วมึงได้อะไร
อ่าได้อะไรเสร็จไม่มาและไอ้ตัวนี้ที่เราให้ไปเรามีคู่หรือเปล่า
อ่า อ่า
เหมือนก็ให้เขาไปช่วยเราด้วยเลยอ่ะแต่บางทีรุ่นเก่าไม่คิด
อ่าอ่า ไม่คิด
ต้องได้กลับมาให้ไปสามก็ต้องได้กลับมาสามซึ่งจริงๆแล้วมันใช่เหรอมันไม่ใช่อ่ะ
อืม อืม คือมันรักมวยมันไม่เหมือนสินค้านะ
ใช่
ถูกไหมพี่
<laughs> เออ
ถ้าเกิดจริงๆถ้าเกิดเราจอยจริงๆทำงานจริงๆอ่ะมันต้องณวันนี้ผมเชื่อว่าเราสองคนไม่คิดเลย
อ่าฮะจริงๆพี่เดียวไม่เคยคิดเลยว่า
ไม่คิดเลย
ทำไมต้องให้ห้าต้องกลับมาห้าวะ
อืม
อย่าลืมนะไอ้ตัวที่ให้ไปเนี่ย บางทีเราอาจจะไม่มีคู่ก็ได้บดเราก็ไม่รู้สุดทางแล้วเราไม่มีคู่เออแต่รุ่นเก่าไม่รู้หรอก
อืม อืมอืม อ่า
ทำไมเขาให้เรามา
ถ้าเกิดสมมติไม่มีคู่มึงก็รอไปอย่างนั้นแหละไม่ต้องชกเพราะว่ากูก็ไม่ให้อย่างเงี้ยทั้งที่รุ่นเก่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เออ เออ จริงจริง
จริงๆจริงๆซึ่งถามว่ารุ่นพ่ออาจถามว่าเขาอาจเขาโตมาแบบนี้เขาเป็นมาแบบนี้เขาคงจะมีความคิดแบบนี้เขาก็คงไม่ผิดหรอกแต่ว่าไอ้รุ่นเราเองเราบางทีเราไม่เข้าใจไง
ใช่ เออ
แล้วมันทำให้เราบางทีบางครั้งมันจูนกันไม่ติด
ใช่ก็มีส่วน
ถูกไหมพี่
บางทีมีคำนี้พอให้มวยไปเยอะๆมึงไม่เก็บมวยไว้จับบ้างเหรออ่ะ
ครับ เออ
โมจะใช้ทหารเร็วมากินผมได้ไงครับ
แต่ผมมันนักสู้พี่ แล้วจริงๆแล้วพี่อะไรที่มันทำให้เราสองคนได้แบบ กลับมายืนตรงจุดนี้ได้มากลับมาคุยกันได้แบบสบายใจโดยที่แบบไม่ต้องระแวงระวังอะไร เพราะอะไรพี่ว่า
คือจุดแรกเลยที่เราได้กลับมานั่งแค่ว่ามานั่งกินข้าวด้วยกันนะ
อืมเมื่อก่อนเรื่องกินข้าวก็เรื่องยากอะนะ
ก็วัน ใช่ใช่ใช่แค่กินข้าวก็คือจำได้เลยย้อนไปที่วันเกิดพี่เดียพอดีวันนั้นที่ว่าเราไปคุยเรื่องคมเพชร
<laughs> ครับ
โดยมีพี่ไก่เข้าไปด้วย
อืมอืม
แต่คือเริ่มได้เห็นว่าเริ่มได้คุยกันมากขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการขอมวยเลยโดย มีพี่ไก่
ครับ
จำได้ว่าเราประชุมสายกันโดยมีพี่ไก่ประชุมสายกันแล้วก็มีการขอมวยกันแต่สิ่งที่
อืม อืม
พี่ไก่บอกไว้พี่ไก่บอกว่า
ครับ
พวกคุณจะ ทะเลาะไปทำไมกัน
อืม
พวกคุณจะไปเถียงทำไมกัน
อืม
กับแค่นักมวยคนคนเดียว
อืม
ทำไมต้องห่วงกันด้วย
อืม
นักมวย นักมวยก็แค่เป็นนักมวยคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งอาจจะต่อยวันนี้ วันหน้าอาจจะต่อยกับเรา
อืม
หรือต่อยกับเราไปเรื่อยแต่บางคนก็ยังสามารถย้ายจากเราได้จริงๆแล้วสำหรับนักมวยคนเดียวเนี่ย
อืม อืม
พี่ไก่บอกผมว่าเดียแล้วคุณจะไปทะเลาะกับโบ๊ทเขาทำไมกับแค่นักมวยคนคนเดียว
อืม
เราก็มานั่งคิดจริงๆผมก็นี่ก็เถียงนะแต่ยังติดเถียงอยู่จริงๆผมไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะอ้าว
ครับ อืม
พวกคุณไม่ได้ทะเลาะกันทำไมคุณไม่ลองคุยกันดูล่ะลองไม่แลกเปลี่ยนเลยเพราะว่าทุกวันนี้มวยมันตันแล้ว
อืม
ตันหมายความว่าไม่ใช่ว่านักมวยมันไม่มีคู่ชกแล้วพี่เดียกำลังคิดว่าตอนนี้ธุรกิจตรงนี้มันเริ่มไปไม่ได้แล้ว
อืม
กับยอดคนที่มันน้อยลง
อืม
น้อยลงคนไทยไม่กี่คนเอง
อืม
จะทำยังไงเราต้องมานั่งคิดสิว่าระดับ legend ของทั้งสองคนเลย
อืม
ตั้งแต่รุ่นพ่อมาแล้ว ต้องมีเกียรติเพชรต้องมีเพชรยินดีทำไมเราไม่ลองคุยกับเขาดูล่ะลองคุยกันลองแลกเปลี่ยนกันทำยังไงให้มันไปต่อได้
อืม
แกก็แนะนำเราดีแล้วก็ใช่พี่เพราะทุกวันนี้มัน เราเห็นยอดคนแล้วใจหายอะ
ครับ
ใจหายแล้วก็ ยิ่งคนจะมาดูเดิมๆมวยในศึกต่อยกันเดิมๆมันไม่เรียกคน
อืม
พี่เดียก็เห็นด้วยก็หลังจากก็มีการพูดคุยกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ประมาณนี้พี่เดียคิดว่านะ
คือจริงๆในมุมผมผมมองอย่างนี้พี่ผมมองแบบคำพูดปลดล็อกเลยนะพี่ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาผมแม่งคิดผิดมาเลย
อืม
เพราะพี่ไก่พูดคำหนึ่ง
ว่า
พี่ไก่พูดบอกว่าคุณรู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีคุณแบบเหมือนกับเป็นพี่น้องกันแท้ๆเลยเพราะว่ามันอยู่ในวงการเดียวกันมาตลอด
เออ ใช่ใช่
แต่กลับกลายเป็นว่าต้องมาทะเลาะกัน
อ่า
มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า เออแล้วผมทะเลาะกับพี่เดียไปเพื่ออะไรวะ พี่เข้าใจความหมายไหม
เข้าใจเข้าใจ
ผมมานั่งคิดณวันนั้นนะความคิด mindset ผมเปลี่ยนหมดเลยพี่
อืม
ผมคิดว่าหนึ่งคำถามผมเกิดขึ้นเลย แข่งกับเกียรติเพชรไปเพื่ออะไร
อ่า
แล้วแข่งไปชนะแล้วได้อะไร
ใช่
มันเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆนะแล้วจากวันนั้นน่ะ พี่ก็จะเห็นว่า อะไรที่มัน พี่ขอมาหรือว่าอะไรที่ผมขอไปเนี่ย แทบจะแบบ ไม่ได้ก็คือไม่มีเลยอะคือแบบเข้ามาก็ยังหมายว่าอะไรที่ช่วยเหลือกันได้มันช่วยเหลือกันจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
จากมุมมองเมื่อก่อนที่เมื่อก่อนนะสามตัวมาสามตัวไป
เออเออใช่
ไอ้คำพูดเหล่านี้ไม่มีแล้วนะ
ใช่ใช่
ไม่มีแล้วนะมันกลายว่าพี่ขาดมวยอะไร
นะฮะ
พี่อยากได้มวยตรงไหนผมตอนนี้มวยถอนมาพี่อาทีนี้ไม่มีมวยชกเลย
อ่าฮะ
ก็ช่วยเหลือกันอ่ะ
ใช่ครับคือเมื่อก่อนอะเบอร์หนึ่ง
ครับ
โอ้เบอร์หนึ่งต้องโอ้โหต้องเป็นเบอร์หนึ่ง
ผมก็เคยคิดคำนี้เออ
อ่า เบอร์หนึ่งไม่ได้ต้องไม่ยอมมาเอาใครบอกคนนี้เป็นเบอร์หนึ่งเฮ้ย
เออ เออ
ข้ามเราไปได้ยังไงนะอะไรเงี้ยเราคิดอย่างนี้เลยนะแล้วพอถึงวันนี้
เออเออ เออ
เป็นเบอร์หนึ่งเราได้อะไรวะ
เออ
ไปคนเดียว
อืม
ไปแบบไม่เอาใครเขาเลยแล้วใครเขาจะไปยอมให้เราไปคนเดียวล่ะนี่มานั่งคิดไม่ใช่ว่าทุกคนจะยอมนะใครเขาจะยอมให้เราไปของเราคนเดียว
อืมเออเออ อืม
แล้วทุกวันนี้ วงการมวยนะปัจจุบันนี้มันไปคนเดียวไม่ได้
ไม่ได้
เพราะมันแทบทุกวันนี้คนดูมันน้อยลงอยู่แล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยแต่เขาว่าไปคนเดียวเนี่ยงกไว้จัดคนเดียวก็ได้แต่ทุกวันนี้มันไม่ได้แล้ว
อืม อืม
แล้วเราจะไปคนเดียวเพื่อทะเลาะเพื่อเป็นเบอร์หนึ่งคนเดียว และเบอร์สองเขาจะยอมไหมสามเขาจะยอมไหมยิ่งกัดกันเขาใหญ่พี่เดชมองว่า
อืม
ลองจะเป็นอยู่อย่างนี้ตายตาย
มาถึงตอนนี้พี่ณวันเวลาถ้าเกิดย้อนเวลากลับไป วันที่มวยเกียรติเพชรมาอยู่เพชรยินดีวันที่มวยเพชรยินดีไปอยู่เกียรติเพชร แย่งกันพูดตรงๆแหละก็แย่งกันมวยกันเนี่ย พี่โกรธไหม
ถามว่า โกรธไหมโกรธแน่นอนอยู่แล้วละก็คือแต่ถามว่าพอเรามานั่งคิดอีกทีในมุมมองของรุ่นเก่าอาจจะโกรธมากกว่านี้แหละแต่พอในมุมมองพี่เดียวแบบ
อืม ครับ อืม
ไอ้โกรธมันโกรธอยู่แล้วเราแบ่งส่วนโกรธโอเคโกรธแล้วแหละแค้นไหมแค้น
อืม ครับ อืม
อยากเอาคืนไหม
จะเอาคืนอืม
มี แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อก่อนจะถึงจุดนั้นต้องมาดูในบ้านตัวเองก่อนเราไปผิดอะไรเขา
ครับ อืม
พี่เดียจะโกรธยิ่งกว่าคือโกรธหัวหน้าค่ายที่เราไม่ได้ผิดเลยแล้วเขาหนีจากเราไป
เราทำดีกับเขา
ใช่
แต่เขาก็ยังหนี
หนีแบบเหตุผลที่ไม่มีด้วยถ้าสมมติอ๋อนี่ไงอยู่ผมอยู่กับคุณคุณไม่ดูแลรายการผมอย่างนี้ไปไม่ผิดเลยเพราะเราไม่ดีกับเขา
อืม อืมอืม อืม
แต่ไอ้ที่ดูแลดีทุกอย่างแล้วย้ายไปเนี่ย
อืม
อันนี้มันฝังใจเลยว่าโอ้โหคุณ
ครับ
ผมผิดตรงไหนวะ
อืม
โอเคไอเรารู้ทั้งรู้อยู่แล้วแหละว่าคนถ้ามันจะหนีจากเรามันมีข้ออ้างให้เราผิดเยอะอยู่แล้วแหละแต่บางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่ไงอันเนี้ยโกรธยิ่งกว่าโกรธโบ๊ทหรือว่าโกรธเพชรดีอีกก็คือไอ้หัวหน้าคณะที่เราไม่ได้ผิดอะไรด้วยเลยแล้วหนีจากเราไป
อืมอืม ครับ อืมอืม
แล้วก็สรรหาข้ออ้างสารพัด
ครับ
อ่ะพอก่อนจะหนีแน่นอน
อืม
ต้องมีการพูดคุยกันบ้างเอ้ยต้องเราก็ต้องประโลมแล้วปลอบแล้วนู่นนี่นั่นต้องถามนู่นถามนี่
อืม อืม
พยายามจะแก้ทีละจุดทีละจุดแต่คนมันจะไปนะจริงๆมันมีไว้คนมันจะไป
อืม ครับ
ยังไงเดี๋ยวมันหาข้อผิดมาจนได้
อ่าอ่า
เรื่องจริงเรื่องจริงจนรู้สึกว่าไอ้นี่มันไม่ใช่แล้วว่ะ
อ่า อืม
ไอ้อย่างเงี้ยโกรธยิ่งกว่า
อืมมันทำให้เรายิ่งเข้าใจมากขึ้นไหมพี่ว่าสุดท้ายแล้ว วงการมวยไทยมันก็แค่นี้แหละ
ใช่ มัน อย่างที่พี่ไก่บอกไง
อืม
นักมวยคนหนึ่ง
อืม
วันนี้อาจจะอยู่กับเราจริงอะแต่วันข้างหน้า
ครับ
เราเอาอะไรมาเป็นหลักประกันว่าเขาจะอยู่กับเรา
การันตีอืม
ต่อตลอดไปจะรักเราเอาใช้คำว่ารักดีกว่าจะรักเราต่อไหมจะรักเราไปถึงวันไหนเนี่ยใครตอบได้มีหลักประกันตรงไหน
อืม อืม อืม
ท้ายที่สุดแล้วพวกคุณจะไปทะเลาะกันทำไม
อืม
กับแค่นักมวยคนเดียว
อ่า
นี่เรื่องจริงเรื่องจริง
อ่าสุดท้ายเราเข้าใจสัจธรรมนี้แล้ววันนี้เข้าใจสัจธรรมนี้แล้ว
ใช่ เรื่องจริงเรื่องจริง
อ่านะครับก็วันนี้ถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่คุณภาพมากๆเลยนะที่ได้พูดคุยกับพี่เดียนะครับได้มานั่งเล่นหมากรุกกันได้มาพูดคุยกันแล้วก็ได้มา
ครับ
เปิดอกกันคุยกันในหลายๆเรื่องที่วันนี้เองก็เป็นวันแรกจริงๆที่ได้คุยกันแบบเปิดใจจริงๆนะ
ครับ นานนะนานนะ
ได้เปิดใจกันจริงๆแล้วก็รวมไปถึงก็เป็นประโยชน์ที่ทำให้แฟนมุกแฟนรายการทางบ้านได้รับชมด้วย
ฮะ
แล้วก็ได้เข้าใจกันเราสองคนได้มากขึ้นในหลายๆมุมมองนะพี่นะ
ใช่ใช่ ครับ ครับ
ในฐานะพี่ชาย พี่มีอะไรอยากจะแนะนำผมไหม
จริงๆแล้วโบ๊ทก็เป็นคนเก่งอยู่แล้ว นะในโบ๊ทถือว่าเป็นคนเก่งทุกอย่างเลย
ครับ
มีอะไรอีกเยอะที่พี่เดียทำได้ไม่เท่าโบ๊ท หลายอย่างมากเลยแล้วเป็นอีกเหตุผลหนึ่งทำไม พี่เดียถึงบอกว่า พี่เดียไม่สามารถเดินคนเดียวได้ในเรื่องมวยเพราะว่า
ครับ
พี่เดียรู้จุดด้อยตัวเอง
ครับ
พี่เดียรู้จุดด้อยของเกียรติเพชร
ครับ
และในหนึ่งในจุดด้อย ของเกียรติเพชรก็คือมีเพชรยินดีนี่แหละที่เป็นจุดเด่นตรงนั้น
ครับ ครับ
ทำไมพี่เดียถึงไม่ยอมเดินคนเดียวนี่ไงตรงนี้ไงสำคัญ
อืม อืม
พี่เดียมั่นใจเหมือนกัน
ครับครับ
ในส่วนหนึ่งโบ๊ทก็อาจจะคิดเหมือนพี่เดียว่า
ใช่
เพชรยินดีไม่ใช่ perfect หมด
แน่นอน
มันต้องมีจุดด้อยซึ่งจุดด้อยอะไรเงี้ย จะหาตรงไหนมาเติมเต็มให้เราได้บ้างพี่เดียคิดอย่างนี้
อืม ครับพี่
พี่เดียก็มองไปที่ว่าเพชรยินดีก็คงจะเป็นอีกที่หนึ่ง
อืม อืม
ที่สมมติว่าเราจะ ทำงานร่วมกันได้แล้วจะมาเติมเต็มในสิ่งที่พี่เดียไม่มี
ครับพี่
นี่ไง
ก็สุดท้ายก็เสียดายเวลานะพี่นะ
ใช่ใช่
10 ปีกว่าปีที่มันอาจจะแบบห่างเหินกันไป
ฮะ
นะถ้าเกิดช่วงเวลานั้นมันได้ทำงานร่วมกันตั้งแต่วันนั้นคงจะสนุกกว่านี้
ใช่ใช่
นะคงจะมีอะไรที่ทำให้แฟนมวยได้ดูได้สนุกกว่านี้
อืม หรือไม่อาจจะวงการมวยอาจจะ ดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ถ้ามันเป็นอะไรที่แบบดีกว่านี้การร่วมมือมันอาจจะไม่ด้อยลงมาไม่ลดลงมาไม่ลดลงมาแบบนี้ก็ได้
ครับ สุดท้ายแล้วมันก็คือต้องมาเจอในช่วงเวลาวิกฤตแหละพี่
ใช่
นะมันถึงจะเข้าใจโลก
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คนเราในช่วงเวลาที่มันดีมีความสุขอ่ะมันจะมีทิฐิกันทุกคนนั่นแหละแต่เวลาที่มันต้องร่วมมือกันจริงๆกลายเป็นว่าเราต้องจับมือกันแล้วนะต้องสามัคคีกันแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
วันนั้นมันจะเข้าใจจริงๆว่าโอ้ช่วงเวลานั้นแม่งคือช่วงเวลาที่ เสียเวลาจริงๆนะ
ใช่ใช่ ครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่เดียนะครับที่วันนี้
<laughs> สวัสดีครับ
ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็ทำให้คนดูได้เข้าใจเรามากขึ้นเข้าใจวงการมวยไทยมากขึ้นแล้วก็ยินดีมากๆที่ในวันนี้ผมได้พี่ชายคนนี้กลับมา
ครับ ใช่ ครับ อืม
เป็นที่ปรึกษาเป็นทั้งกำลังใจเป็นทั้งหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เรามีแรงที่จะขับเคลื่อน
<laughs> ครับ
วงการมวยไทยของเราต่อไป
ฮะ
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราเล่นหมากรุกกันต่อ
ครับสวัสดีครับ ครับ
นะครับแล้วก็แฟนๆรายการก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับยินดีแมนทอล์กด้วยนะครับ
พูดถึงการคุมเกม พี่เดียขอ กินก่อนแล้วกัน
ผมก็ไม่ได้กลัวนะไม่ได้ถอยอยู่แล้ว งัดกันไปเลย พี่ไม่ถอยด้วยผมกินนะ